ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาเจอกับเหมยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ <laughs> ช่วงหลังๆมานี่คือแบบอัดคลิปหน้าสดตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเหมยก็มีเวลาแค่ช่วงนี้แหละนะคะ มีเวลาแค่ช่วงเอ่อก่อนจะนอนนี่แหละนะคะ คือจะได้มาอัดคลิปกันนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันก็ทำงานแล้วก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ <laughs> ก็มีเวลาอัดคลิปแค่ตอนนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะเหมยจะมาคุยเรื่องการลดน้ำหนักของเหมยนะคะ ก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเดือนนี้แหละตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ คือแบบกินเยอะมากนะคะ คือแบบกินไม่ไม่มีระเบียบ กินไม่แบบ ไม่เป็นวินัย กินไม่รู้จักกาลเทศะนะคะ <laughs> กินแบบหมูกระทะ กินของมันของทอดของหวานไอติม ขนม กินทุกอย่างนะคะ คือกินแบบ ตอนดึกๆอย่างนี้ก็กิน ไม่รู้จะหิวอะไรนักหนา คือมันมันไม่ได้หิวอะแต่แบบ มันอยากกินอะเออ มันรู้สึกอยากกินแล้วก็แบบไม่รู้จักแบบห้ามใจห้ามปากตัวเองอะไรประมาณเนี้ย เออ ก็กินแล้วก็ผลปรากฏว่าน้ำหนักขึ้นมาค่ะ ขึ้นนะคะ มันขึ้นมาประมาณสามกิโลอ่ะ อืม ก็ถือว่าเยอะนะ เพราะว่าสังเกตตัวเองได้เลยว่า เอวหนาขึ้นนะคะ ต้นแขนใหญ่ขึ้น หน้า หน้าบวม หน้าออกอะไรประมาณเนี้ย คือแบบ เฮ้ย ไม่ได้แล้วนะคะ คือจะต้องลด เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราอ้วนกว่านี้อีกอะ อ้วนมากแล้วก็แบบลง ลงมาได้แล้วอะ เออ ก่อนหน้านี้อาจจะมีกินแบบกินอาหารเสริมมีตัวช่วย แต่ว่าเหมยไม่ได้กินมาประมาณหกเดือนได้แล้วนะคะ ก็ไม่ได้กินอาหารเสริมเลย ก็พยายามควบคุมอาหารมาตลอดนะคะ ก็นั่นแหละนะคะ ก็ไม่ได้โยโย่อะไรที่น้ำหนักมันขึ้นเนี่ย เพราะว่า กินเยอะอะ เออ กินเยอะเกินไป กินไม่รู้จักดูแลตัวเอง ไม่ออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ในช่วงห้าวันที่ผ่านมาเนี่ย คือเหมยพยายาม ควบคุมอาหารอะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยวก็จะมาพูดกันในคลิปนี้แหละนะคะ แล้ววันนี้นะ ก็ได้ไปชั่งน้ำหนัก เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเบา ตัวเหมือนรู้สึกว่าตัวจะกลับมาเบาเหมือนเดิม ก็เลยไปชั่งน้ำหนักดู ปรากฏว่าไอ้สามโลที่มันขึ้นมาเนี่ย มันหายไปแล้วนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยดีใจ ก็เลยอยากจะมาแชร์กันในคลิปนี้ดีกว่านะคะ อันดับแรกเลยก็คือ ปัจจัยหลักในการลดน้ำหนักของเหมยเนี่ย ก็คือการควบคุมอาหารนะคะ ควบคุมการกินของเรา นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คือในหนึ่งวันเนี่ยเหมยจะต้องมีข้าว อ่ะ มื้อเช้าก่อน เหมยกินข้าวนะคะ คือขาดข้าวเช้าไม่ได้ เพราะว่าเราต้องทำงาน เราต้องใช้สมอง เราต้องใช้พลังงาน ต้องมีแบบมี energy อะไรทั้งวันอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่ขาดข้าว จะกินข้าวตลอดตอนเช้านะคะ คือไม่ขาดเลย แต่กับข้าวจะเป็นอะไรก็ได้ แต่จะต้องไม่มันมาก ไม่ใช่แบบ ของมันมากๆ ของทอดเยอะๆอย่างเงี้ย จะไม่กินนะคะ จะเลี่ยง กิน กินได้แต่กินน้อยๆนะคะ ก็จะเป็นกับข้าวอย่างอื่น กินได้หมด ไม่เลือกว่าจะเป็นหมู เป็นไก่ เป็นเนื้อ กินได้หมดนะคะ คือจะไม่เลือกว่าจะต้องกินเนื้อปลาเท่านั้น หรือว่ากินอกไก่นะ อะไรอย่างเงี้ย คือจะไม่ขนาดนั้น กินไปเลย แต่ว่าจะไม่กินของที่มันมาก ของทอดมีน้ำมันเยอะๆอะไรเงี้ย จะไม่กินนะคะ อ่าส่วนมื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยงก็กินอะไรก็ได้เหมือนเดิม กินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวอยากกินอะไรก็กิน แต่จะกินให้พออิ่มนะคะ ตอนเช้าก็กินให้พออิ่ม คือให้เรามีพลังงาน ตอนเที่ยงก็กินเหมือนเดิมกับตอนเช้านะคะ เลี่ยงของมันของทอดไปนะคะ แล้วก็มื้อเย็นนะคะ เหมยก็จะกินนมหนึ่งกล่องกับขนมปังฟาร์มเฮาส์สองแผ่น แค่นั้นนะคะ นมหนึ่งกล่อง นมที่เหมยกินนะคะ นมที่เหมยกินเนี่ยก็คือตัวนี้นะคะไวตามิลนะคะ Double Black นะคะ นมถั่วเหลือง สูตรงาดำ แล้วก็ข้าวสีนิลนะคะ เพราะว่า กล่องเนี้ยมันกล่องใหญ่มากนะคะ แล้วก็กินแล้วมันรู้สึกอิ่มไปเลยอะอิ่มนานนะคะ แล้วก็กินกับขนมปังฟาร์มเฮาส์แค่สองแผ่น แค่นั้นนะคะ แล้วก็ ดื่มน้ำตามมากๆนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ไม่ใช่แบบ ดื่มครั้งเดียวนะ คือแบบดื่มพยายามจิบน้ำทั้งวัน อย่างอย่างน้อยๆนะคะ เหมยจะกินน้ำให้ได้วันละสองลิตรนะคะ เยอะนะ เยอะนะสองลิตรนะ แต่จะพยายามกินให้ได้วันละสามลิตร พยายามอยู่นะคะ ให้ได้วันละสามลิตร ก็คือไม่ได้กินครั้งเดียว จิบไปเรื่อยๆ จิบไปทั้งวัน จิบน้ำแบบกินให้เป็นนิสัยอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะช่วยในเรื่องลดน้ำหนักของเราด้วยนะคะ การดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวอะไรเงี้ย ผิวมันก็ดีขึ้น รู้สึกว่าเออ กินน้ำเยอะมันก็ดีต่อร่างกายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนเย็นนะคะ เลิกงานเหมือนจะเต้นแอโรบิกนะคะ <laughs> วันละสิบถึงยี่สิบนาที พอให้มันได้เหงื่อ เออ พอให้มันแบบเออ ร่างกายเราแบบเรา active ตัวเองได้ออกกำลังกายบ้างนะคะ พอให้ได้เหงื่อ วันละสิบถึงยี่สิบนาทีแค่นั้น สิบนาทีเป็นอย่างต่ำนะคะ แค่นั้นก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่ง กินน้ำกินอะไรก็ไปอาบน้ำมานอนนะคะ แล้วก็เรื่องของการนอน เรื่องของการพักผ่อนก็เป็นสิ่งสำคัญอีกเหมือนกัน เหมยจะพยายามบังคับตัวเองนะคะ พยายามบังคับตัวเองให้นอนภายในสามทุ่ม สามทุ่มเนี่ยก็คือจะไม่ทำอะไรแล้วนะคะ จะไม่เล่นโทรศัพท์ไม่อะไร คือจะนอนแล้วจะพยายามนอนให้หลับนะคะ ถ้าดึกจริงๆไม่เกินสี่ทุ่มแค่นั้นนะคะ ก็มันมีอยู่แค่นี้นะคะ ในปัจจัยในการลดน้ำหนักตลอดห้าวัน แล้วก็เอาออกไปได้สามกิโลของเหมยเนี่ย คือทำ ทำอยู่แค่นี้จริงๆ แล้วก็ทำแบบสม่ำเสมอ ให้มีวินัยตัวเอง แต่ถามว่ากินของหวานได้ไหม กินได้นะคะ หนึ่ง ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เหมยบอกตัวเองไว้เลยว่า หนึ่งอาทิตย์จะกินของหวานแค่หนึ่งครั้ง แล้วก็ในช่วงห้าวันที่เหมยลดน้ำหนักมาเนี่ย เหมยกินของหวานแค่ครั้งเดียวเองนะคะก็แบบไม่ ไม่ได้ทรมานตัวเองจนแบบโอ้โหไม่กินแป้งไม่กินอะไรไม่กินน้ำตาลอะไรขนาดนั้น กินได้นะคะ แต่ลดแบบ ลดลงไปอะลดได้สามโล กินแบบสบาย อยู่แบบ อยู่แบบไม่ต้องทรมานตัวเอง ไม่ต้องทำอะไรที่มันแบบหนักหนาเกินไปนะคะ ทำแบบนี้ระบบร่างกายเราก็ดีขึ้นนะคะ การพักผ่อนเพียงพอนะคะ ดื่มน้ำก็ดีต่อร่างกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกาย ร่างกายเหมือนมันก็รู้สึกว่ามันสมดุลขึ้นนะคะ ระบบขับถ่ายอะไรก็ดีขึ้นนะคะก็ดีมากๆเลย เหมยก็คิดว่าเหมยจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำแบบเป็นกิจวัตรเป็นนิสัยไปเลยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าแบบน้ำหนักกลับมาลด ลดลงเท่าเดิมแล้วก็จะไม่ ไม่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 ทำต่อหรือว่ากลับไปกินเยอะเหมือนเดิมนี้ก็ไม่ใช่คือเราไม่อยากจะกลับไปอ้วนอีกแล้วนะคะก็เลยคิดว่าจะทำไปเรื่อยๆเพราะมันมีกำลังใจแล้วตอนนี้คือน้ำหนักมันลงเฮ้ยทำแบบนี้มันก็ดีนี่ไม่ได้ทรมานตัวเองแบบไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องอะไรเลยนะคะก็ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะทำไปเรื่อยๆแหละให้น้ำหนักมันลงกว่านี้อีกจนกว่าเราจะพอใจนะคะว่าเออเราจะอยากจะคงที่ที่น้ำหนักเท่านี้นะคะแต่ว่าเหมยก็เป็นคนอวบแต่เด็กมีเนื้อมีหนังแต่เด็กก็คงจะผอมไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่าผอมแล้วมันมันดูไม่ดีนะคะสำสำหรับตัวเราเราคิดว่าเราผอมแล้วมันมันดูไม่สวยมันดูไม่ดีอย่างเงี้ยก็จะแบบให้แบบมีเนื้อมีหนังบ้างก็จะไม่ได้ผอมมากก็คิดว่าจะลงอีกสัก หกเจ็ดกิโลอะไรประมาณเนี้ยก็น่าจะพอดีน่าจะคงที่สำหรับเรานะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะที่กำลังจะหาวิธีลดน้ำหนักหรือว่าหาแนวทางในการลดน้ำหนักนะคะก็คือไม่อยากให้ไปอดอาหารนะคะไม่อยากให้ทรมานตัวเองอะไรมากมายนะคะก็คงจะเป็นสาระเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนที่มาดูคลิปเหมือนคลิปนี้นะคะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe นะคะถ้าอยากติดตามคลิปอื่นๆก็ต้องกด subscribe channel นี้นะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะติดตามชมกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ